คนแก่ดื่มกาแฟ อันตรายจริงไหม งานวิจัยล่าสุดบอกไม่เหมือนที่เราคิดเลยครับ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินคำเตือนจากลูกหลาน หรือแม้แต่แพทย์บางท่านว่า คนแก่ไม่ควรดื่มกาแฟ เพราะจะทำให้ความดันขึ้น ใจสั่น หรือนอนไม่หลับ คำเตือนเหล่านี้ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนต้องอดทนเลิกดื่มกาแฟที่เคยชื่นชอบ หรือดื่มด้วยความกังวล
แม่เคยได้ยินเขาบอกกันว่า คนแก่ห้ามกินกาแฟ เดี๋ยวหัวใจวาย
พ่อก็ยังอยากกินอยู่นะ แต่กลัวความดันขึ้นเหมือนกัน
พ่อแม่ไม่ต้องกังวลครับ งานวิจัยใหม่ๆ พบว่าการดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม อาจมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจด้วยซ้ำ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Circulation Heart Failure ในปี 2021 ศึกษาผู้คนกว่า 21,000 คนเป็นเวลาอย่างน้อย 10 ปี พบว่าการดื่มกาแฟในระดับปานกลาง ประมาณ 3-5 แก้วต่อวัน อาจลดความเสี่ยงของภาวะหัวใจล้มเหลวได้
แล้วเรื่องนอนไม่หลับล่ะหมอลูก แม่ดื่มกาแฟทีไร ตาค้างทุกที
คาเฟอีนในกาแฟอาจรบกวนการนอนหลับได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ไวต่อคาเฟอีน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องงดกาแฟนะครับ ลองปรับเปลี่ยนเวลาดื่มกาแฟให้เร็วขึ้น ไม่ดื่มหลังบ่าย หรือเปลี่ยนมาดื่มกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนแทน ก็ช่วยได้ครับ
แล้วเรื่องความดันล่ะ พ่อเป็นความดันสูง ดื่มกาแฟได้ไหม
เรื่องความดันก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ งานวิจัยบางชิ้นพบว่าคาเฟอีนอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราว แต่ก็มีงานวิจัยอื่นที่ระบุว่าการดื่มกาแฟเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงในระยะยาวได้ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Journal of Hypertension ในปี 2020 พบว่า การดื่มกาแฟในระดับปานกลางประมาณ 3-4 แก้วต่อวัน อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงได้
ฟังดูดีเลยนะ แม่อยากรู้ว่ามีประโยชน์อะไรอีกบ้าง
เยอะเลยครับแม่ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ และโรคตับบางชนิดได้ด้วย นอกจากนี้ คาเฟอีนยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีสมาธิมากขึ้น สรุปแล้ว ผู้สูงอายุสามารถดื่มกาแฟได้ครับ แต่ต้องดื่มอย่างถูกวิธี 1. ดื่มในปริมาณที่เหมาะสมประมาณ 3-4 แก้วต่อวัน หรือตามคำแนะนำของแพทย์ประจำตัว 2. สังเกตอาการตัวเอง ถ้าดื่มแล้วมีอาการใจสั่น นอนไม่หลับ หรือความดันขึ้น ควรลดปริมาณลง หรือเปลี่ยนมาดื่มกาแฟดีคาฟ 3. ระวังน้ำตาลและครีม กาแฟที่เติมน้ำตาลและครีมเยอะๆ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ลองดื่มกาแฟดำ หรือเติมน้ำตาลและครีมน้อยๆ 4. ปรึกษาแพทย์ ถ้ามีโรคประจำตัวหรือกำลังทานยา ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟ แล้วพี่ๆ ผู้สูงวัยทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ล่ะครับ ดื่มกาแฟกันวันละกี่แก้ว แล้วมีอาการอะไรบ้างไหม แชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ